ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ หกเก้าศูนย์ กิเลสวีสะ แปลว่า พิษ คือกิเลส ชมรมบ้านธรรมะมสพ ธรรมะหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่มีจริง สิ่งที่มีจริงนั้นมีอยู่ในชีวิตประจำวันทุกขณะ กิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตก็มีจริง เป็นอกุศลธรรมไม่ใช่เรา เป็นสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร การจะเห็นถูกเข้าใจถูกในธรรมะตามความเป็นจริง ต้องอาศัยการฟังพระธรรม อบรมเจริญปัญญา เพื่อขัดเกลากิเลสให้เบาบางลง เพราะเป็นปุถุชนผู้หนาไปด้วยกิเลส ได้สะสมกิเลสมาอย่างมากมาย ถ้าหากกิเลสมีกำลังที่ถึงขั้นล่วงเป็นทุจริตกรรม เช่น ฆ่าสัตว์ ประทุษร้าย เบียดเบียนผู้อื่น เมื่อถึงคราวที่กรรมนั้นจะให้ผลจริง ก็ย่อมให้ผลที่แสนจะเผ็ดร้อน น่ากลัว นำมาซึ่งทุกข์อย่างมาก มีการนำเกิดในอบายเป็นต้น ดังนั้นสิ่งที่ควรพลัดพรากจากไปคือกิเลสทั้งหลาย เพราะเป็นสิ่งที่มีโทษ มีพิษ ไม่นำมาซึ่งประโยชน์ใดๆเลย เพื่อความเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริง และเห็นโทษของกิเลสซึ่งเป็นสิ่งที่มีพิษ ไม่นำมาซึ่งคุณประโยชน์ใดๆเลย ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ ขอเสนอคำว่ากิเลสวิสะ แปลว่าพิษคือกิเลส เป็นคำที่แสดงให้เห็นว่ากิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต เป็นสภาพธรรมะที่เป็นอกุศล ไม่นำมาซึ่งประโยชน์ใดๆเลย มีแต่นำมาซึ่งทุกข์โทษภัยเท่านั้น และถ้าเป็นกิเลสที่มีกำลังถึงขั้นเป็นการกระทำอกุศลกรรมประการต่างๆ เช่น ฆ่าสัตว์ ประทุษร้าย เบียดเบียนผู้อื่น ลักทรัพย์ของผู้อื่นเป็นต้น แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดผลที่เป็นทุกข์ มีผลที่เป็นทุกข์ตามมา และการที่จะค่อยๆกำจัดพิษคือกิเลสได้ ก็ต้องอาศัยคือพึ่งพระธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เหมือนอย่างพระอริยสาวกทั้งหลายในอดีต ที่ท่านสามารถดับหรือกำจัดพิษคือกิเลสได้ เพราะได้อาศัยพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ตามข้อความในปรมัตถทีปนี อรรถกถา ขุตตกนิกายเถรคาถา เตลุกานิเถรคาถาดังนี้ บทว่า คันถะคันถัง ความว่าพระพุทธเจ้าคือพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงรอยบาปได้ ทรงบรรเทาโทษอันเป็นพิษคือกิเลส อันเป็นตัวร้อยรัดในสันดานของเรา มีอภิชฌา กายคันถะ เครื่องร้อยรัดคือความติดข้องต้องการเป็นต้น ด้วยอานุภาพแห่งเทศนาของพระองค์ คือทรงทำโทษอันเป็นพิษคือกิเลสให้สูญหายไปจริง จริงอยู่เมื่อละกิเลสเครื่องร้อยรัดได้เด็ดขาดแล้ว กิเลสที่ชื่อว่ายังไม่ได้ละย่อมไม่มี พิษที่น่ากลัวและเป็นอันตรายอย่างยิ่งคือความเห็นผิด ความเข้าใจผิดในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามข้อความในวิสุทธชนะวิลาสินีอัตถกถา ขุตตกนิกายอปทานะ อุปาลีเถระปทานะดังนี้ ยาพิษอันกล้าแข็งที่บุคคลดื่มแล้ว ย่อมยังพิษยังชีวิตให้พินาศได้ครั้งเดียว แต่คนที่ผิดในพระศาสนาแล้ว ย่อมถูกเผาในโกฏกัป ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เปิดเผยความจริง เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ตรงตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา แต่ละคนก็เป็นแต่ละหนึ่ง ว่าโดยสภาพธรรมะแล้วก็ไม่พ้นไปจากความเกิดขึ้นเป็นไปของสภาพธรรม กล่าวคือจิต หรือสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งอารมณ์ เจตสิกหรือสภาพธรรมะที่เกิดประกอบพร้อมกับจิต และรูป คือสภาพธรรมะที่ไม่รู้อะไร ไม่ใช่สภาพรู้ ตราบใดที่ยังไม่ได้ดับพืชเชื้อของกิเลสอันเป็นกิเลสที่ละเอียด ที่จะต้องถูกดับด้วยอริยมรรคโสดาปัตติมรรคถึงอรหันตมรรค ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กิเลสขั้นที่กุ้มรุมจิตเกิดขึ้น และถ้ามีกำลังกล้าสะสมมากขึ้น ก็สามารถล่วงเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆมีการประทุษร้ายต่อผู้อื่นเป็นต้น และเป็นที่น่าพิจารณาอีกว่าแต่ละบุคคลสะสมกิเลสมามาก เพราะความเป็นปุถุชนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลส ซึ่งได้สะสมมาอย่างเนิ่นนานในสังสารวัฏ เมื่อได้ศึกษาพระธรรมแล้ว ก็จะค่อยๆเข้าใจความจริงว่าขณะจิตที่เป็นไปในแต่ละวันนั้น ส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นไปด้วยโลภะบ้าง โทสะบ้าง เป็นต้น ตลอดเวลาที่จิตไม่เป็นไปในการให้ทาน สละสิ่งของเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่ได้เป็นไปในศีล คือเว้นในสิ่งที่เป็นโทษและประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และไม่ได้เป็นไปในการอบรมเจริญปัญญา จากการฟังธรรมบ้าง สนทนาธรรมบ้าง จิตก็จะเป็นอกุศลโดยส่วนใหญ่ ชีวิตประจำวันของปุถุชนผู้ที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส ย่อมเป็นที่แน่นอนว่าอกุศลจิตย่อมเกิดขึ้นมากกว่ากุศลจิต ถ้ามีใครบอกว่าวันหนึ่งหนึ่งกุศลจิตของเขาเกิดมากกว่าอกุศลจิต นั่นไม่ตรงตามความเป็นจริง เพราะจิตที่เป็นอกุศลมีหลายระดับ ตั้งแต่ชนิดที่บางเบา ไหลไปทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และทางใจ จนกระทั่งมีกำลังกล้าถึงกับล่วงออกมาเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆ เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน และเพราะยังมีกิเลสที่ละเอียด ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตซึ่งยังดับไม่ได้ จึงเป็นปัจจัยให้กิเลสในระดับต่างๆเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ เมื่อกิเลสเกิดขึ้นประกอบกับจิตในขณะใดก็ทำให้เป็นอกุศลจิต เพราะเหตุว่ากิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตนั้นจะเกิดร่วมกับจิตชาติกุศล ชาติวิบากและชาติกิริยาไม่ได้เลย ต้องเกิดร่วมกับจิตชาติอกุศลเท่านั้น นี่คือความเป็นจริงของธรรมะที่ใครๆก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตรงตามความเป็นจริง กิเลสเป็นสภาพธรรมะที่มีจริง เป็นอกุศลธรรม ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน เกิดขึ้น เป็นไปตามการสะสมของแต่ละบุคคล ขึ้นชื่อว่าอกุศลธรรมแล้วเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจทั้งหมด ไม่ว่าจะเกิดกับใครก็ตาม และเป็นสภาพธรรมะที่นำมาซึ่งทุกข์ นำมาซึ่งโทษโดยส่วนเดียวเท่านั้น ขณะที่จิตเป็นอกุศลด้วยอำนาจของโลภะความติดข้อง อำนาจของโทสะความโกรธขุ่นเคืองใจ หรือโมหะความหลงความไม่รู้ สิ่งที่เป็นพิษได้เกิดขึ้นทำลายจิตใจของผู้นั้นแล้ว ทำร้ายยิ่งกว่าพิษภายนอกเสียอีก เพราะพิษคือกิเลสเป็นโทษโดยตลอด จะนำมาซึ่งโทษโดยส่วนเดียว ไม่นำมาซึ่งประโยชน์ใดๆเลยแม้แต่น้อย การที่จะรู้จักกิเลสที่เกิดปรากฏตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา ที่จะนำไปสู่การขัดเกลากิเลสยิ่งขึ้นนั้น ก็ต้องอาศัยพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ค่อยๆสะสมความเข้าใจในความเป็นจริงของธรรมะยิ่งขึ้น เข้าใจถึงความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย บุคคลผู้มีกิเลสแล้วรู้ว่าตัวเองมีกิเลส ย่อมเป็นบุคคลผู้ประเสริฐ เพราะเหตุว่าจากการรู้อย่างนี้ย่อมเป็นเหตุทำให้บุคคลนั้นมีความเพียรมีความอดทน มีความจริงใจที่จะฟังพระธรรมศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญาสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกในสิ่งที่มีจริงต่อไป เพื่อขัดเกลากิเลสของตนเองให้เบาบาง จนกระทั่งสามารถดับได้อย่างเด็ดขาดในที่สุด ไม่มีกิเลสเกิดอีกเลยซึ่งจะต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนานเป็นอย่างยิ่งในการอบรมเจริญปัญญา เหมือนอย่างพระอริยบุคคลทั้งหลายในอดีตซึ่งได้รับประโยชน์จากพระธรรม กำจัดพิษคือกิเลสได้ก็ล้วนแล้วเป็นผู้ที่ได้อาศัยพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้ต้องอาศัยพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วเท่านั้น จึงจะสามารถกำจัดพิษคือกิเลสทั้งหลายได้ซึ่งจะเป็นเหตุทำให้เป็นผู้ไม่ถูกกิเลสครอบงำหรือทำร้ายจิตใจได้อีกต่อไป และการอาศัยพระธรรมนั้นก็อาศัยการฟัง การศึกษาด้วยความละเอียดรอบคอบและด้วยความเคารพ ไม่ประมาทในแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งก็จะเป็นการได้สะสมในสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิต คือปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูก เพราะเหตุว่าในบรรดาสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหลายปัญญาประเสริฐที่สุด จบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ กิเลสวิสะ หมายถึงพิษคือกิเลส ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ด วันพุธที่ห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด